เอวัมเมสุตังเอกังสมยังพควะภาราณสิยังวิหารติสิสิปัทเนมิคทายตรัตระโคพควะปัญจวคิเยปิกุอามันเตสิทเวเมภิกเวอันตาปปพชเตนนเสวิตาภะโยจายังกาเมสุกามสุขันลิกานุโยโคฮีโนคัมโมโปดุชนิโกอันนาริโยอันนัสสันฮิโต โยจายังอัตกิลัมธานุโยโคทุโคอนาริโยอนัตสันหิโตเอเตเตพีเขเวอุโพอันเตอนุปคัมมะมาชิมาปฏิปทาตถาคตินาอภิสัมพุทธาจขุกราณี ยาณการณนิอุปสมายญอภิญญายาสัมโพธายานิพันญะสังวัตติกตมาจสาภิกขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมุทธาจาคุครณนยาณการาิอุปสมายญอภิญญายาสัมโพธายานิพันญยะสังวัตติ อายเมวะอริโยอัตถางคิโกมมคโคเซยทีทังสมะิติสมสังกโปสมาวาจาสมักมันโตสมอาชีโวสมวายโมสมสติสมสมาธิายังโคสาพีขเวบาชีมาปฏิปทาตถาคเตนอภิสัมพุทธาจักคุกรานียานักรานิอุปสมายาอภิญญายาสัมโพ ทายานิพนญยาสังวัตติอจิทังโคปนาพิกเวทุกอวิสอริยสัจจังชาติปิทุขาชลาปิทุขามารนำปิทุขังโสกบาลิเทวทุขาธมนสสปายาสาปิทุขาอภิเยหิสัมปโยโคทุกโคปิเยหิวิปโยโคทุกโคยำปิชังนรัตติตามปิทุฆังสังกิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุขาน อีทางโคปานาิกเวทุขสมุทโยอริยสัจจังญาตันหาโปหนภวิกานันทิราคสหคตาตาตระตรตตาีินันทินีเสยทีทางกัมมตันหาพระวตันหาวิภวตันหาตันอีทางโคปานาพิกเวทุกขานิโรโธอริยสัจจโยตัาเยวตันหายะเสสวิลักขานิโรธจาคขปตินิสโก โมติอนารยุยทังโคปนภิกขเวทุกขเรโรท้ามินีปฏิปทาอริยสัจจังอยเมวอริโยอัดถังกิโกมัคโคเซยทีทางสัมมาทิสัมมาสังโปสัมมาวาจาสัมมาคมตสัมมาชีโวสัมมาสัมมาวายมสติสมาสติสัมมาสัทธะสมาธิฏฐังทูขะอริยสัจจันติเมวิกขเว ปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทภปิยาณัอุทปปิปัญญาอุทปปิวิชาอุทภปิอาโลโกอุทปาปิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังบาลิญญาตันติเมธะพิคะเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปภปิยานัอุทปาปิปัญญาอุทภปิวิชาอุทปภปิอาโลโกอุทปาปิ ตังโคปนิทางทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมผิเขเวผูเปอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปฏธิยานอุทปฏธิปัญญาุทปฏธิวิชาอุทปฏธิอารมโกอุทปาธิอิทางทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมผีเขเวผูเปอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุอุทปาธิยัง อุทบาทิยานางอุทปาทิปัญญาทบาทิวิชชาวทบาทิอาโลโกทปาทิทางโคปานิทางทุกขกับสมุทยอริยสัจจาวหาตัดพันติเมพีคะเวปุเพนันุสุเตสุธรรมเมโสจักุงอุทบาทิยานางอุทปาทิปัญญาทปาทิวิชชอุทบาทิอาโลโกทปาทิทางโคปันิทางถูกขังถูก ตังโคปาณิทางถูกขสมุทโยอริยสัจจังปะหินันติเมพิกเวปูเพอนันโสุเตสุธรรมเมสุจากุ้งอุทปาทิยานาอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโคอุทปาธิอีทางทูกขนิโรธอริยสัจจันติเมพิกเวปูเพอนันโสุเตสุธรรมเมสุจากุงอุทปาทิยานาอุทปาทิปัญญาอุทะปิ อุทปาทิวิชาวอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิทางโคปันิทางทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจจิกตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิ อาโลโกตปาทิตามโคปันิทางทุกขนิโรธอริยสัจจานสิกขาตันติเมพิโคเวปุเพอนุสตเตสุธรรมเมสุจากโคตปาธิยานุปาธิปัญญาทปาธิวิชากุทปาธิอาโลโกตปาทิอิทังทุกขนิโรธธรรมิลิปฏิปทาอริยสัจจันเมวิโคเวปุเพ ปุเพอนานโนสุเตสุธรรมเมสุจากคงทปฏัิยานัทปัิปันเยวทัปฏติวิชาวทปฏิอาโลโกทปตาทิตังโคปันิทางทุกขันิโรธคามินิปฏิปทาอรดิยสัจจังภาเวตาพันติเวภิกขเวปุเพอนานโนสุเตสุธรรมเมสุจากคงทปฏัิยาณทตปฏิปันเยวทัปฏติวิชาวทัปฏิอาโลโกทปตาทิตังโคปันิทางปุุกขานิโรธคามินิปฏิปทาอริยสัจจางพาเวตพันติเมภิกขเว ภูเพอนันทุสเดสุธรรมเมโสจักรคุงอุทบาทิยานาอุทบาทิปัญญาทบาทิวิชาทบาทิอาทิอาโลภูตุตาทิยาวกีวันจะเมีพิกเขเวยาวกีวันจะเมีพิกเขเวอิเมโสจตุสุริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังภะทวัสสากาลยถาภูตังยะรัตสนังนาโสวิสุทธะอโหสิเนวตาวาหัง ภิกขเวเสถะวเกโลเกสัมมาลเกสพะมะเคสสสมานพมันิยาปชาเยสเทวมนุสัยยะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมภูตถปัจจัญญาสิงยโตจขโหมภิกขเวเมโสจตุสุรยาสัจเจสุเอวันติปริวัตตันทวัทสาการัญธาภูตังยันทศนังสุวิสตังอโหเสธาหังภิกขเวสทเถะ ภิกขเวสัถเยวเกลโลเกสมาเลเกสัพหมาเกสัสนมณพระมณีญาบชายสาสเตถวมนุสายอนุตตรังสัมมสัมโพธิอภิสัมพุทธโธปัจจัญญาสิงญาณจัปปนเมทัสนาอุทะปะทิอภูป,ปาเมีภูมิเตียมันติยาชาตินาทิธานิภูนะโะติอิทัมาวจะภะคะวาตัตตมน,นามัญจะวักคียา ภิกขุภควโตภาสิตังเออภินันทุงอิมาสมินจะปนะเวยาลักสมิงพัญญมาเนอาศัยออยัสมะตโตโกนทันยัสสะวิระชังวิตัมมะลังอาหมามาัจจคุงท,ทัปธิยังกินจิตสมุทธยธรรมบางสัพพันตังนิโรธธรรมมันติปวัตติเตจามหาเทจปะปวัตติเตจภควตา ธรรมจักเกปุมมาเทวาสัตถมนุสาเวสงเอขัมเอตัมภคกวตาภาลนสิยังอิสิปตะเนวิกทาเยอานุถลังธรรมจักกัางบวติตังอาบัติวติยังสมณีนวาปรมณีนวาเทเวนวามาเลนวาปราโมนาวากิณจิวโลกิสเมติภุมมานังเทวานังสัตถัง จตุมหาลากิกาเทวาสัทธมนนสาเวจจตุมหาลากิกาเทวานังสัตทังสุตววตาวติงสาเทวาสัธมนนสาเวสุตาวติงสานางเทวานังสัตทังสุตววยามาเทวาสัพพนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัตทังสุตตวตุสิตาเวลา สัตรมนุสาเวสงตุสิตานังเทวานังสัตถังสุตตวะนิมานารตีเทวาสัตธมนุสาเวสงนิมานารตีนางเทวาัสัตถังสุตตวะปารานิมิตวสวัตตีเทวาสัตรมนุสาเวสงปารานิมิตวสวัตตีนางเทวานังสัตถังสุตตวะพะมมะไกกาเทวาสัตธมุนสา เอตมัมภะกวะตาภารณสิยอิสิปต,าตานิมิขเทเยตยันุตลังธาางรรมจักกังวาวติตังอปาติวติยังสัมเนรวาพระมะเนรวาเทเวนรวามาเลเนรวาพระมุนาวาโรเกอุเกนจิวาโลกัสรมิติอิติหะเตนะคะเนนะเตนะมหุเตน,นะยาวะพระมะโลกาสัตโต สสหสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอัปมาโนจะโอราโรโอภาโสโลกิปตุลาหุสิอธิกรรมเมวะ เทวานางเทวานุภาวะอัตโกภควาอุทานอุทานเนสิัญญสิวัตโภกโณทันโยัญญสิวัตโภกณทันโยติอิติหิตังอายสมมตโตโณทันยสอัญญกโนทันโยตเววานามังอโหสิติ